รอหรือเปล่า
ตัดแค่นี้พอ
ใช่ครับทรงอะไรนะทรงประจวดเหรอ
ตัดตรงนี้ก่อน
ปีนี้ทรงอะไรทรงกะลาครอบเหรอ
เออ
ทรงกะลาครอบ
ตรงไอ้นี่ไม่ใช่เหรอดีเจนุ้ยอ่ะ
เออดีเจนุ้ยอ่ะ
โอ้โหไม่เท่แน่เลย
เท่เชื่อเชื่อเจ๊อีตัดไม่ต้องกลัวเจ๊อีตัดคนไหนดังคนนั้นอ่ะเปรี้ยงป้างมาแล้ว
ดังไปทางไหน
เออเจ้อี้ตัดดังเปรี้ยงป้างมาแล้วเนี่ย
ดังไปทางไหน
ทางไหนก็ไม่รู้
อืม
ดูหน้ากลมบล็อกเลย
กลมนะเนี่ย โอ้ยเป็นไง โอ้ย เรียบร้อยหล่อเท่
เฮ้
ว้าย
ยหล่อ
ไหนหล่อเท่เลยโว้ย หล่อเลยอ่ะ
ใหญ่แล้ว
ไหนหล่อเท่เลย
นี่อะไรวะ
ไหนหล่อเท่ใช่ไหม
นี่อะไรวะ โลกเหมือนแตงโม
หล่อเท่เลยโอ้ยหล่อเท
ต่อกัด
่
เดี๋ยวเดี๋ยวขน
ดีๆ
ขน
หล่อเท่เลยเหมือนน้องแตงโมเลยอ่ะน้องแตงโมมาเอง
ต่อกัด
หล่อมากเลยเหมือนน้องแตงโมเลย หล่อใช่ไหมครับ หล่อมาก